สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดเลยนะคะ Pillow Cast ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ การ stream เสียง การไลฟ์สด ไลฟ์สดโดยที่แบบไม่ต้องโชว์หน้า ไม่ต้องให้ใครเห็นเราว่าเราอยู่ในสภาพไหนอะไรยังไง เราสามารถฟังเขาได้จากเสียง สามารถพูดคุยกันได้ปกติ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าแอปนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเลยค่ะ ป้ามนี่ค่ะ อุ๊ย อันนี้เรามีข้อความส่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าหลักกันเลยค่ะ นี่ค่ะคือหน้าหลักนะคะ ของแอป Pillow Cast นะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีข่าวสารต่างๆนะคะ เรามาดูกันเลย นี่ค่ะ เรามาดูที่ ขั้นตอนแรกของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูที่ชื่อนะคะ อันนี้คือชื่อของเราเองค่ะ เราชื่ออนัญญานะคะ ตอนนี้เรามีผู้ติดตามแล้ว3คนนะคะ แล้วเราก็กำลังติดตามเขาอยู่ แอปนี้จะเป็นแอปนี้ดีอย่างนะ สามารถสร้างรายได้ได้ด้วย เดี๋ยวเราลองดูนะคะ แอปนี้มันจะเป็นการ stream เสียง นี่ค่ะ เรากลับไปที่ home หน้าหลักเห็นไหมคะ ตัวนี้มันจะเป็น นี่คือที่แบบว่าเขากำลังไลฟ์สดกันอยู่นะคะ ว่าตอนนี้มีบอกด้วยนะว่าแต่ละห้องแต่ละห้องเป็นยังไง แต่ละห้องมีคนฟังอยู่กี่คน บางห้องก็มี 15 มี 9 คน แล้วแต่ว่าห้องไหน จะมีคนมากคนน้อย แล้วแต่คอนเทนต์ที่เราจะเอามาคุยกันนะคะตะกี้เราก็ลองเข้าไปดูแล้วนะคะ ก็สนุกดีนะ คือมันดีอย่างตรงที่ว่าหนึ่งเราไม่ต้องโชว์หน้า เราไม่ต้องเจอหน้ากัน แต่เราสามารถเปิดไมค์แล้วก็คุยกันได้ แล้วก็เจอเพื่อนใหม่ได้ด้วย แล้วตรงนี้จะดีอย่างคือแบบว่าถ้าเราอยากจะร้องเพลงเล่านิทานพากย์เสียงอะไรต่างๆ ได้หมดเลยค่ะ แล้วมันสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะแอปนี้นะ นี่ค่ะมาดูหน้า home หน้าหลักเลยนะคะชุ้งอันนี้คือหน้าหลักนะคะ ด้านบนสุดนี้ก็จะเขียนคำว่าไลฟ์นะคะ Cash live นี่คือเราไลฟ์สด แล้วมีคนเข้ามาดูก็เหมือนเราไลฟ์เฟซบุ๊กอะค่ะ ก็เหมือนกันแต่แค่ว่าอันนี้มันจะไม่เห็นหน้า แต่อันนี้จะดีอย่างที่ว่าเราจะได้รับของรางวัล เราจะได้เหรียญเราจะได้อะไรเราก็แลกเป็นเงินสดได้ Cash ตัวนี้ก็จะเป็นการยังไงล่ะ เหมือนเราร้องเพลงเรา cover เพลงอย่างเงี้ย แล้วเราเอามาลงไว้ให้คนฟัง ถ้ามีคนฟังเยอะ เขาก็จะมีเหมือนเขาชอบเพลงเนี้ยเขาก็จะให้เป็นของขวัญให้เป็นเหรียญ เหรียญตัวนี้เราก็ไปแลกเป็นเงินสดได้ค่ะ ตรงนี้ข้อดีของมันก็คือนี่ค่ะ cash นี่ค่ะ นี่คือว่า เราสามารถเลือกฟังได้เลย Top Cast ก็ตอนนี้ก็จะมีคนฟังอยู่ที่ 1K แอปนี้มันเพิ่งมาใหม่ได้ไม่นาน คนฟังก็จะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แอปนี้สำหรับ Android โดยเฉพาะเลยนะคะ นี่ค่ะ ปุ่มสีเหลืองที่เป็นบวกนี่คือหน้านะคะ ด้านบนนี่คือไลฟ์สด คือเรากดเข้าไปปุ๊บ ถ้าเราจะไลฟ์สดหนึ่งสิ่งแรกที่เราต้องทำคืออัปโหลดรูปภาพ รูปเราก็ได้ รูปโปรไฟล์อันไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยรูปสวยๆหรือรูปคอนเทนต์ไหนที่เราอยากจะขึ้น ชื่อไลฟ์นะคะคำอธิบาย แล้วเนี่ยจำนวนผู้พูดคุยนะคะ ตัวนี้มีสำคัญนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ระบุไป คือเหมือนเราจะพูดคนเดียวแล้วจะมีแต่คนฟังเรา แต่ถ้าเราระบุหนึ่งคน เราสามารถดึงเพื่อนคนไหนก็ได้มาร่วมพูดคุยกับเรา ให้คนอื่นได้ยินเสียงสองคนที่คุยกัน เขาได้สูงสุดถึง3คนนะคะ เราคุยกันได้3คน ชวนเพื่อนมาได้3คนรวมกับเราเป็น4คนสามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็คือแบบว่าเหมือนเราเล่าเรื่องอะไรก็ได้ให้ผู้ฟังฟัง แล้วถ้าใครที่แบบเขาเห็นเราแบบว่าเล่าเรื่องสนุกนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะฟังเรานานหน่อย แอปนี้จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ พอเราใส่รูปใส่ชื่อใส่คำอธิบายเริ่มปุ๊บก็จะได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าเรามาลองไลฟ์กันดูมาไลฟ์กันเลยนี่ค่ะก่อนอื่นเราต้องหารูปภาพก่อนนะคะ รูปเราก็จะเยอะหน่อยนี่ค่ะ เรามาดูที่รูปนี้ดีกว่า มือใหม่หัดทำ YouTube นี่ค่ะ ช่องเราใส่รูปนี้ลงไป กดถูกต้องด้านบนนะคะ เรียบร้อยกำลังอัปโหลดนะคะ ชื่อเอาเป็นมือใหม่หัดทำมือใหม่ หัดทำนะคะ เอาง่ายๆก่อนนะคะคำอธิบาย แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วแต่เราเลยหาประสบการณ์นะคะ อันนี้คือเราจะหาประสบการณ์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถเลือกคนได้นะคะยกตัวอย่างเราจะเลือก1คน กดเข้าไปที่1คนนะคะ เริ่มเลยค่ะ อันนี้คือหน้าไลฟ์ของเรานะคะ เรากำลังไลฟ์อยู่ เห็นด้านบนสุดนี่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นชื่อของเรานะคะ ด้านล่างลงมาก็จะเป็น เวลานะคะ ว่าตอนนี้เราไลฟ์ไปกี่นาทีกี่วินาทีแล้ว หัวข้อชื่อค่ะ มือใหม่หัดทำตอนนี้วิ เรามีเหรียญ20เหรียญแล้วนี่ค่ะ มีคนชมยังไม่มีใครมาชมนะคะ มีผู้ชม1คนนะคะ คือใครคือตัวเองนะคะ นี่ค่ะ เหมือนตอนนี้ถ้าสมมติว่ามีใครเข้ามาเงี้ยชื่อเขาก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ตอนนี้พอเราไลฟ์มาปุ๊บนี่ค่ะ Pillow Cast เขาก็จะมีข้อความขึ้นมาให้เลยนะคะโปรดใช้งานอย่างสร้างสรรค์งดการก่อกวน การเผยแพร่เนื้อหา เกี่ยวกับการอนาจารหรือเนื้อหาไม่เหมาะสม หากละเมิดในการใช้งานจะถูกระงับบัญชีถาวรนี่ค่ะ คือกฎของเขานะคะ เห็นด้านข้างไหมคะ ขวามือนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะมีคนเข้ามาเรากำลังไลฟ์สดวิธีเข้าแอปพลิเคชันนี้นะคะ สวัสดีค่ะที่เข้ามา นี่นะคะ ฝั่งขวามือสุดก็จะเป็นไมค์ใช่ไหมคะ ไมค์ที่เราเลือกไป ด้านล่างนี้สีเหลืองนี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นสมมุติว่าเหมือนคนตะกี้พี่เขาที่เข้ามาใช่ไหมคะ กด อยากพูดคุยกับเรา ถ้าพี่เขากดเหมือนแบบ ขอพูดคุยด้วย มันก็จะมีปุ่มสีแดงขึ้นตรงนี้นะคะ ถ้าเรากดรับปุ๊บเราก็จะได้ยินเสียงพี่เขาด้วย เราก็สามารถคุยกันให้คนอื่นฟังได้ด้วย นี่ค่ะ ข้างล่างนี้ไอ้นี้300ตัวนี้ยังไม่เข้าใจรายละเอียดนะคะ ตอนนี้กำลังดูอยู่ที่ หมูกระทะเขาจะมีเกมให้เล่นด้วยนะคะ เกมตัวนี้หมูกระทะเนี่ยเราจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเรามีลูกอมนะคะ ลูกอมนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ใต้ชื่อโปรไฟล์เรานี่ค่ะ สมมุติว่าพี่เขาเข้ามาดู เขาเห็นว่าเราพูดดีหรือว่าสนุกอะไรประมาณนี้พี่แกก็จะกดลูกอมให้มานะคะ ลูกอมก็จะเด้งเด้งขึ้น ลูกอมนี้เราสามารถเอามาเล่นกับหมูกระทะมาเล่นเกมได้นะคะ อยู่ฝั่งขวามือเนี่ยค่ะเขาจะมีเกมให้เล่น พิมพ์ข้อความได้นะคะ ทุกอย่างเป็นเหมือนการ ไลฟ์สดของ Facebook ของ ปกติค่ะเหมือนทุกแอปแหละแต่แตกต่างตรงที่ว่าตรงนี้ไม่ต้องเห็นหน้าไง เราสามารถพูดคุยกันได้แบบสบายใจด้วยไม่ต้องมามัวแต่งหน้าสวยๆอะไรประมาณนี้ไม่ต้องก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราทักทายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เราพิมพ์ปุ๊บข้อความก็จะขึ้นไป ทุกคนก็จะเห็นนะคะ เหมือนถ้าสมมติพี่เขาเห็นพี่เขาก็จะตอบกลับมาเหมือนกัน พอดีว่ากำลังจะอัดทำ YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ที่เข้ามานะคะ เพราะว่าแอปนี้เป็นแอปใหม่กำลังหัดใช้เลยค่ะ แรกๆก็ ติดๆขัดๆนิดหน่อยนะคะ พอเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วจะเห็นด้านล่างนะคะ เป็นจุด3จุดนะคะ นี่ค่ะลองดู มันก็จะเป็นการแชร์ไปยัง Instagram แชร์ไปยัง Facebook ได้นะคะ ปิดไมค์เปิดไมค์นะคะ ปิดไลฟ์ยกเลิก อันนี้ปกตินะคะ อันนี้ปุ่มแชร์นี่ก็มีค่ะ เราสามารถแชร์ไปให้ แชร์ลิงก์นี้ไปให้เพื่อนๆ เข้ามาฟังเราก็ได้ค่ะ ปุ่มสี่เหลี่ยมขวามือด้านล่างสุดตัวนี้คือปุ่มยกเลิกนะคะ เรายังไม่ยกเลิกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่าด้านบนมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ อันนี้นะคะเห็นปุ่มตรงนี้ไหมคะ ที่เป็นคน 3-4 คนยืนอยู่ตรงนี้แล้วเขียนว่า1นี่ค่ะเรากดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นนี่ค่ะ ผู้ร่วมเข้าไลฟ์เข้าฟังไลฟ์ของเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้มีเราคนเดียวพี่เขาออกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ผู้มีพระคุณ เราได้รับเหรียญแล้ว 20 เหรียญมูลค่าเป็นเท่าไหร่ อุ้ย0 บาท วันนี้ยังไม่ได้รับนะคะ อันนี้คือ0 บาทจากคลิปนี้จากแอปนี้ แล้วก็เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอเราไลฟ์เสร็จคือแบบแล้วแต่เราอะถ้าเราขี้เกียจเราเบื่อเราก็หยุดเดี๋ยวเราหยุดเรากลับไปดูหน้า home หลักของเรานะคะ ชุบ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 ยืนยันค่ะ หยุดการเผยแพร่ค่ะ นี่ค่ะยินดีด้วย นี่คือสุดยอดการไลฟ์ของคุณ ตรงไหนมีคนฟัง1คน สุดยอดแล้วเหรอ ไม่ คือถ้าแบบเราแบบว่าอยากบันทึกไว้เพื่อ เก็บไว้ดูที่เรามีคนเข้ามาฟังเยอะๆอย่างนี้ก็ได้ แต่อันนี้ไม่จำเป็นต้องเก็บนะคะ ลบออกค่ะ มีคนฟังแค่คนเดียว นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกลับมายังหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ หน้า home หลักของเรานะคะ เรามาดูตรงที่เป็นรูปคนล่างสุดฝั่งขวามือนะคะ กดเข้าไปปุ๊บ นี่ค่ะ มันจะเป็นชื่อของเรา มันจะมีการถอนเงินด้วยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยเรามีเงินแล้ว อ่ะตะกี้20 เหรียญนั่นคือ 1.2 สตางค์นะคะ โอ้โห เรามีเงินตั้ง1 บาทแล้วครับ มี2 follow ครับ ก็ตลกดีนะคะอันนี้เป็นแอปใหม่เดี๋ยวลอง ใครที่แบบว่าสนใจนี่ลองไปโหลดมา ไปโหลดมาเล่นกันได้นะ แบบบางทีนะ ทุกคนมันจะมีอารมณ์ที่แบบอยากคุยกับใครสักคนที่ไม่จำเป็นต้องรู้จัก บางทีก็มีเรื่องที่อยากจะเล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องเครียดๆไม่อยากคุยกับใครเนี่ยแอปนี้ช่วยคุณได้ค่ะ นี่ค่ะ Pillow Cast นะคะ คลังเก็บของทุกอย่างคุณสามารถเข้าไปลองใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จบการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็จะมีคราวนี้ Cast คุณก็แค่กดเข้าไปนะคะ ตัวนี้อัปโหลดนี่ก็จะเป็นเสียงที่ตะกี้เราลองอัปโหลดแล้ว เป็นเสียงเพลง เราลองอัปโหลดเสียงเพลงลงไปนะคะ แล้วก็รูปภาพต่างๆๆๆแล้วคราวนี้มันก็จะไปอยู่ที่หน้าตรงนี้นะคะ เราจะไปเปิดให้ดู นี่ค่ะ ที่เราลงไปมันจะอยู่ตรงนี้ เราลองกดฟังดูนะ คิดถึงฉันไหมนี่ค่ะ ลองกดฟังดู อันนี้เสียงค่อยมากเลยเขาร้องแล้วเขาเอามาลงไว้ให้คนฟังนะคะ ตอนนี้มีคนฟัง2คนแล้วนะคะ ยังไม่มีลูกอมอะไรให้กำลังใจเขาหน่อย ให้ลูกอมเขาอันนึง สู้ๆนะคะ นี่ค่ะ ไปดู cast ต่อไปนะคะ cast ต่อไปเป็น เปลี่ยนดู อันนี้ไหม move on นี่ค่ะ ให้กำลังใจแกหน่อย อันนี้มีคนฟังแล้ว1คน สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกเสียงนะคะ ชุบ นี่ค่ะ ก็จบเรียบร้อยค่ะ วันนี้ที่เรามารีวิวนะคะ แอปพลิเคชันใหม่ค่ะ Pillow Cast นะคะ ลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย